สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องรัชตะอีกแล้วนะคะ ช่องรัชตะ Channel มาดูวันนี้ก็จะมาอัปเดตอาการน้องนะคะ ที่ว่าท้องเสีย ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาแล้วนะคะ
เอ๊ะ
อาการของน้องเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ นี่นะคะดูถ่ายของน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ท้องเสีย เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ จะน้องกินน้ำนะคะ เนื่องจากน้องกินน้ำได้อย่างเดียวจะอาบน้ำไม่ได้ <laughs> เพราะน้องท้องเสียอยู่จะอาบน้ำไม่ได้ ตัดไม้มาให้กินวันนี้คือหมดเกลี้ยงนะคะ ไม้ไม่มีเลยไม่มีเหลือ น้องกินหมด อืม อันนี้แม่น้องนะคะ แม่หวาน อาการน้องดีขึ้นแล้วนะคะ อยู่น่าจะพรุ่งนี้น่าจะออกมาทำงานได้แล้วนะคะ ค่ะ อาบน้ำไม่ได้น้องก็จะสกปรกหน่อยนะคะนี่
อ๋อ
ตาน่ะ ตา ตามันก็ยังซึมๆอยู่เนาะ
มันเหมือนตาหวาน
ตามันจะนอนตลอดเนาะ
ดูดู
กินไหมน่ะ ไม่ใช่เล่นบ่นั่น บีบน้ำเล่นแล้วนั่น ตา
เนี่ย
เย่วันนี้วันตรุษจีนใช่ไหมเนาะ วันนี้วันตรุษจีนนะคะ
ปะปะ
กินน้ำได้น้อย ไม่ค่อยกินได้เยอะเท่าไหร่ ก็จะพาน้องเดิน เดินออกกำลังกายบ้างนะคะ จะได้หาย อ่ะ หายนิดนิดหน่อยหน่อย ไปแล้ว มาส่งยังไก่เถอะ อุตส่าห์นี้มาทางผีแล้วยังยังเห็นอีกเนาะ วันนี้มีแขกนักเรียนเยอะเลยนะคะ แต่เนื่องด้วยน้องรัชตะนี้คือไม่สบายเนาะ ก็จะไม่ได้พาน้องไปไปแสดงไปทำงาน อดได้อังเปากับเขาเลยวันนี้ พรุ่งนี้น่าจะ น่าจะ น่าจะหายแล้วนะคะ พรุ่งนี้น่าจะหาย อาการดีขึ้นค่ะ ดูตา ตาหวานค่ะ น้องตาหวาน อู้หู เธอเธอทำไหมสิ อือหือ ยังมีการโยกเต้นอีกเนาะ อารมณ์ยังดีอยู่นะคะ <laughs> ตาครับผม ครับยัง ครับผมเร็ว ครับเร็ว ครับ ครับดีๆ ครับ อย่าลืมนะคะ กดติดตามและกดให้กำลังใจน้องเยอะๆหน่อยนะคะ พรุ่งนี้น่าจะอาการน่าจะดีขึ้นเยอะ น่าจะได้ ออกไปโชว์ ออกไปแสดงออกไปทำงานนะคะ ท้องเสียสองวันแล้วใช่ไหมคะ เนาะ วันนี้วันที่สอง วันที่สอง วันที่สาม ที่น้องท้องเสีย วันที่สามที่น้องท้องเสียนะคะ ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ ช่องรัชตะชาแนล เดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการของน้องเรื่อยๆนะคะ โอ้ย พ่อควานจะไปตัดต้นไผ่ให้ให้น้องอยู่นะคะ ตัดต้นไผ่ให้น้องกิน จะได้หายเร็วๆ อืมเลยเห็นเห็นพ่อควานตัดต้นไผ่นี่คือ รีบรีบไปหาเลยนะคะ กินอะไรหืม วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะคะ รอบเช้า มี เอ่อเด็ก นักเรียนมาทัศนศึกษานะคะ เยอะ เยอะเลยค่ะ รอบเช้าวันนี้ แต่น้องลางานค่ะเนื่องเพราะว่าน้องไม่สบาย พรุ่งนี้อาจจะ หาย ถ้าหายแล้ว ก็เอาน้องไปโชว์ได้ ตอนนี้ยังไปไม่ได้ กลัวเอาไปแล้วจะไปติดเพื่อนๆนะคะ นะครับบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเร็ว ตั้งไงบะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามน้องให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัปเดตอาการน้องอีกนะคะ ถ้าน้องหายดีแล้วก็ จะเอาน้องไปทำงานไปโชว์ไปแสดงช้างนะคะ เพราะช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวมี มีนักเรียนนะคะ นักศึกษามาทัศนศึกษานะคะ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย